ไอ้หลุยไอ้หลุยกูเสียมุมไอ้หลุย ไอ้หลุยฆ่ากูไอ้เหี้ย ลุยดอกทองกลี สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนตอนนี้อยู่กับ Mastermoment ครับ ฆ่าแม่งหมดกูเจอใครกูฆ่าแม่งไอ้เหี้ย
ผมเข้าใจความรู้สึกพี่ครับเวลาพี่โดนด่าผมท้อเวลาเพื่อนไม่ฟังอ่ะ
ครับ ครับกูเจอใครกูฆ่าแม่งเลยกูขอกูเป็นอ่ะกูฆ่าแม่งหมดอ่ะ กูฆ่าแม่งหมดอ่ะไอ้เหี้ย กูขอกูเป็นอ่ะกูไม่เป็นกูออกเลยอ่ะ กูบอกกูเจอใครกูฆ่าแม่งหมดอ่ะคืนเดียวกูเก็บสามเก็บสี่อ่ะ เหี้ยกูขอก่อนเถอะ สามเกมอ่ะ เจอใครกูสัญญากูฆ่าเลย มากูไม่สนด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยใครวะเนี่ย ว้า สวรรค์ได้โปรดกูมาแล้วเจอกู มึงไปกันให้หมดเลยมึงเจอกู เฮ้ยวิ่งโคตรเร็ว มาไอ้สัตว์ ฮึบคนแรกฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นเห็นกู มันพิมพ์อะไรวะสาเฮ้ยมันพิมพ์อะไรอ่ะ
พี่ตาจากใจผมเลยนะผมอยากให้พี่ไปเล่นฟีฟ่าสี่จริงๆครับ
W A วัดเขียนยังไงวะ วัดเขียนยังไง วัดเขียนยังไงเฮ้ยคือผมผมไม่ได้ทำเขียนยังไงอ่ะ no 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 นะครับ no นะ no นะ ผมไม่ได้เป็นคนทำยังไง เขียนว่าโอเค ตอบเราต้องแกล้งเป็นโอเคก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคโอเค ซีมงก๋วย
มึงโง่เองครับเล่นโคตรโง่ไอควายหนุ่ม
ซีมงก๋วยคืออะไรวะซีมงก๋วยคืออะไรอ่ะมีคนเขียนว่าซีมงก๋วยอ่ะ โอเค เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคนเขียนว่าซีมงก๋วยอ่ะ W H Y โซม แปลนี่ ผมขออนุญาตแปลนะผมอ่านจินไม่ออก ทำไมเป็นอย่างทำไมต้องโซโล่
ไปสตรีมฟีฟ่าสี่เถอะครับพี่ตา
T H E I S O S U C K N G E N T O T น่าดูดจัง ผมไม่รู้นะว่าใคร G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  เรื่องว่ากำเขียนว่ากำก่อน เขียนกำยังไงวะ เอ้าทำไมไม่หายอะน้อง เอ้าคือผมชนะแล้ว ไงเฮียบอกแล้วกูเป็นฆาตกรชนะเลย เพศ อ่านกิจไม่ออกก็ต้องธรรมดาอะไรเงี้ยโดนกูคิว มากดเลยกดเลย อ่าฮะ ไอ้เหี้ยแม่งผมชนะเลย งงอ่ะไอ้เหี้ยงงกันหมดเลย
พี่มาลีครับพี่มาลีหน้าเหมือนหมีจังครับหมีหน้าห่มเหมมหานาฮี
ผมงงว่ะผมชนะได้ไง ว้า ดูดิเนี่ยผมมาเล่นลองมาเล่นดู
พี่มาลีครับทำเวรี่สติลปิดจังครับบ้านชิบหายเลยไอควาย
ไม่ผมอยากลองเล่นเป็นคนดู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 ดิ เฮ้ยผมสร้างห้องเล่นเล่นกันคนดูคนดูจะมาเล่นปะ
เล่นฟีฟ่าสี่หน่อยครับ
มันออกกันหมดเลยเนาะ เฮ้ย
ทำคลิปลอสโรมาให้ดูหน่อยครับ
เออโอเคโอเคโอเค รอเลยรอเลย ผมไปทีเอสก่อนไปเล่นกับคนที่แบบไม่ปั่นอ่ะผมอยากชอบแบบคนไม่ปั่นอ่ะแล้วเอาคนดูมาด้วย
พี่มาลีอยากเล่นฟีฟ่าสี่กับพี่ครับ
ได้ครับน้อง
Connected. User was moved to your channel.
มาไอ้นั้นมาขอไม่ปั่นนะ
ยศด้วยพี่
ไม่ต้องไอ้เฮียลูเปอร์มานะมันมันมันปั่นไอ้เฮียเนี่ย
ขอยศนะ
เอาแล้วพี่คิงอ่ะ
ปล่อยมันก่อนน้องไอ้เวคิงไปกินข้าวมันบอก พี่ไปกินข้าว
User was moved to your channel.
ผมไม่ว่างอ่ะพี่
เออออกไปก่อนงั้นอะ
ครับ
User left your channel. Wake up.
นี่ไอ้สร้างห้องเล่นกับคนดูด้วยไงวะหลุย
Hey, wake up.
กดกดไอตรง C R E
ทุกคนเดี๋ยวผมสร้างนะ
A T E
ไหนนะ
พี่เล่นนานนานหน่อยผม
something เกมมาพี่
เหมือนกูอ่านออกอ่ะ
ชอบดูมากพอดูพี่ละหลับฝันดี
A C R E A T E เกม ไอตรง H O S T อ่ะ something เกมอ่ะ
อ๋อ นี่เอาคนร้ายสองคน แปดที่นั่ง ไอ้หลุยมา
อะไรพี่ห้องอะไร
ห้องอะไรไม่รู้เร็วๆเถอะดูไม่เป็น
พี่ต้องปิดหน้าจอด้วยเดี๋ยวคนเข้ามา
เออ
พี่อยู่ไหนอะ
เองมาแล้วเหรอ
ยังยังนะพี่อ่ะเนี่ยห้อง
มาพี่
แอล วี อ่ะ
เอาโอเคโอเคน้องโอเคโอเคพี่สร้างแล้วพี่สร้างแล้ว เองเข้ามาแล้วใช่ป่ะน้อง
User joined your channel.
เองเข้ามาแล้วใช่ป่ะน้อง
เข้าแล้วพี่
เฮ้ยออกไปก่อนตีมอยู่
เฮีย เฮียนี่ใหม่เลย
User was moved out of your
พี่ผมเข้าไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
channel.
ไอ้ฆ่ากู
พี่
เอ้าไอ้ที่นี่โบสทำไมอ่ะ
อุ้ย
พี่เท่มากครับมาลีโน่หนึ่งยูทูบเอฟเดฟ
อะไรอะไร น้องน้องน้องเอาสีเหลืองเอาสีเหลืองน้องเอาสีเหลือง
Yellow
เอาสีเหลืองน้อง ดูดูถ้ากูโดนนะเรียกกูลูกกะหรี่เลย โอ้เต็มกราฟ
เขาอ้อนแต่ไม่อ่านแชทผมพี่ว่าเขาเขินผมอยู่ปะ
กูยังไม่ได้ฆ่าเลย ว่าเปลี่ยนเถอะคนดูแม่งมั่ว โอ้โห
ไอพี่เอาพินอัพอะไรมา
ควยไอ้หลุยมาสร้างห้องสร้างห้องไงวะ แล้วใส่พาร์ทยังไงอ่ะ
มาผมเปิด มันใส่ไม่ได้พี่พี่ต้องปิดหน้าจอ
อ๋อ แล้วกูจะบอกห้องไง
มันจะมีตัวอยู่เข้าแล้วเกมพี่จะมีตัวอยู่อะภาษาอังกฤษอะ
อืม ห้ามห้ามสไตล์นะครับห้ามสไตล์นะแต่ให้ดูห้อง เกมหนึ่งมา เอฟ ซี โอเค ขึ้นเลยหลุยฆ่าแม่งเลยเราเราขอเราเป็นให้หลุย ฆ่าแม่งกันเลย
โอเคพี่
อุ้ยเราเป็นคนดีว่ะ ไอ้หลุยมึงเป็นคนชั่วไหม เรารู้กัน
เป็นคนดีพี่
มึงมาหากู มึงมาหากู
ไหนนะพี่อยากอุ๊ยคนบท
อะไรวะ มันโหวตเชี่ยอะไรของมันเนี่ยไอ้มึงเอาแม่งเลยโหวตมั่วไอ้แบงค์โนแบงค์โนวันเลยเนี่ยเอาแม่งก่อนเลยโหวตมั่วนะ
ได้ พี่
นี่เข้ากัน
เต็มกราฟ
เออเต็มกราฟมันเป็นอยู่แล้วแหละมั้งนี่ เป็นไหมนี่
ไม่ได้เป็นพี่
นั่นแหละโหวตมั่วไม่ได้เป็นเสียกโหวตมั่ววีดอก หลุยมาหาพี่ เฮ้ยเลยเลยหลุยพวกที่นี่ตามมาหลุย ไอ้หลุยมันตามฆ่าพี่
อย่าแอ๊ก
ไอ้หลุยออกไปหลุย
โอ้ กลับไปพี่
กลัว ไอ้หลุยไปซ่อมไฟดิโง่ มันมาแล้วไอ้หลุยไอ้หลุยหลุยมันหลุยมันมา ไอ้หลุยมันเอากูหลุยฝากสารต่อด้วยนะหลุย ไอ้หลุยไอ้หลุยกูเสียมุมไอ้หลุย ไอ้หลุยฆ่ากูไอ้เหี้ยหลุยดอกทองกลี เหี้ย ลี่ ไอ้เหี้ยหลุยนะโหวตไอ้หลุยเลย โหวตไอ้หลุยเลย โหวตไอ้หลุยเลยครับ ไอ้เหี้ยหลุยฆาตกรนะมันฆ่าผมนะ กูพี่ชายมึงได้แทมกล้าหักหลังกูนะ เออ
แต่คือ คนผิดพี่
ก็ผิดพ่อมึงเนี่ย
User joined your channel.
ฮะ
มาละ เน็ตหลุดยาวเลย
นั่นแหละผมหน้า